สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ก็วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ในงวดประจำวันที่ 21 เดือน 6 ปี 64 นะคะ กับสูตรเจาะ4ตัว 3ตัวตรง แล้วก็ตัวกลับนะคะ แล้วก็2ตัวบนล่างนะคะ ไปกลับนะคะ ก็เมื่องวดที่แล้วเมื่อวันที่ 17 นะคะ แอดก็ไม่ได้มาลงให้แบบ เขียนแบบสดๆเนาะแอดลงให้แบบ เป็น ยังไงอะ ลงให้เป็นแบบ เสียงดนตรีเนาะ เป็นภาพ ก็ให้เด่นที่0กับ4นะคะเนาะ เด่นวิ่งรูด0กับ4ก็แอดก็เจาะให้นะคะ05เนาะแต่เป็นตัวรองนะคะ เป็นชุดรองนะคะ05ก็เจาะให้นะคะ ก็สำหรับ4ก็ไม่มานะคะ ก็ได้05ได้05ล่าง2ตัวล่างนะคะ ก็ได้คู่เดียวนะคะ ได้แต่2 05 05ล่างคู่เดียวนะคะ55ไม่ได้เนาะ ว่าแอดได้0กับ4นะคะ ตัวเด่นก็จะมีแค่2ตัวเนาะแอดไม่ได้เลือกตัวเด่นเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเลือกเยอะก็ จะหลายคู่นะคะ ก็เลย เน้นๆแค่2ตัวนะคะ ก็ตัวใดตัวหนึ่ง มีสิทธิ์ที่จะมาตัวหนึ่งหรือไม่ก็2ตัวนะคะ ก็วันนี้ก็มาลุ้นต่อนะคะ ในงวดวันที่21นะคะ ก็ ให้เด่นที่0กับ7นะคะ วิ่งรูดที่0กับ7นะคะ ก็ สำหรับ0กับ7แอดก็เจาะให้เน้นๆทุกคู่นะคะสำหรับ2ตัวนะคะ2ตัวก็ มี04 02 03นะคะ09 05นะคะ ให้เด่น0กับ7แล้วก็คู่เด่นก็ให้07เลยนะคะคู่เด่นนะคะ0770นะคะ สำหรับเด่น7ก็จะมี71 73 75 76แล้วก็78นะคะ สำหรับ คู่ที่เน้นให้ก็จะมี07 04 03 09ไม่ใช่เนาะ05นะคะ ขอโทษขออภัยจ้ะ แล้วก็73 76 78แล้วก็ คู่ในตารางก็ลุ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ ให้06นะคะ ก็มี4คู่นะคะในตารางลุ้นได้นะคะ ก็ท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในเรื่องการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก็ไปต่อด้วย3ตัวตรงแล้วก็ตัวกลับนะคะ 3ตัวตรงนะคะก็จะมี5 9 5 0 9 5 0 0 3 7 5 6 0 6 3 7นะคะ แล้วก็958 495 953 604นะคะให้8คู่นะคะ8ชุดนะคะ ชุดที่เน้นให้ก็คือ037นะคะแล้วก็637 4 495 604นะคะ ก็953คู่หนึ่งนะคะลืมจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะจ๊ะ สำหรับ4ชุด4คู่นะคะ ชุด4ตัวก็จะมี0 6 3 7แล้วก็9 5 6 0 8 7 3 4 9 7 3 5นะคะ คู่ที่ชอบนะคะก็มี0 6 3 7แล้วก็8 7 3 4นะคะ ก็คู่นี้ก็ สวยเหมือนกันนะคะ9735คู่นี้ ก็ท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ FC ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ